วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
เที่ยงนี้มีไก่ทอดกับ กะเพราหมูแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นจ้า
อืม
ไม่รู้แก๊สจะพอไหมนะจ๊ะตื่นเต้นมากเลยจ้า
วันนี้อินอยู่ที่ไหน
ที่ตังเห็นครับ
อยู่กับใครบ้าง
ที่สมเดียวครับ
ลุงโพน ลุงดิวไม่ได้มา สนุกไหม
คุณไปดู
อินจะเล่นน้ำไหมวันเนี้ย
นี่ครับ
เล่นตรงไหน
ไม่ตรงนี้เลยครับ
ไหนตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ครับ
ตรงนู้นเหรอ
ครับ
เล่นตอนไหนดี
เล่นอะไรตรงนี้ครับ
เย็นนี้เราทำอะไรกินกัน
ไม่มีสามชั้นอันนั้นก็ใส่สามชั้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
อบวุ้นเส้น อันดับแรกต้อง ทำอะไรก่อน
สามชั้น
เอาสามชั้นลงไปผัด ให้ก้นกระทะมันไม่ติดแต่ตอนนี้ก็คือติดหมู
เออ แต่มันตักได้เนาะ
จะสามชั้น สามชั้นเราเยอะมาก
ปึ๊บอย่างเงี้ยเหมือนเราดูอันนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าอันนั้นอ่ะมึงเขาจะให้ใส่เป็นสามชั้นแบบสามชั้นจริงๆอ่ะเป็นท่อนๆสี่เหลี่ยมอ่ะ
มีหมูหมักด้วย
คือตอนนี้ไม่อยากกินกุ้งแล้วอยากกินสามชั้นทอดอะ
โอ้ยมึงไม่สวยเลยมาตอนสวยๆก็ได้นะ
ไม่วันนี้วิธีการทำไง นี่ทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
ใช่ช่วงภาคใต้ต้องใส่สามชั้นก่อน
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อะไรนะ
ยี่ห้อนี้
อ๋อ ตาเลยนะ ตาโลโบ
โลโบ
ใส่ผงปรุงรสกุ้งอบวุ้นเส้น นะคะ
ใช่เราเป็นแม่ครัวกึ่งสำเร็จรูป
เออแม่ครัว
ใช่อันนี้ชื่อแม่ครัวกึ่ง
แต่ยินชอบ
เสร็จ
เอาคลุกลงไปใน
อัน
อ่ะ
วุ้นเส้น
กล่องเขียวมากกว่านะ
เหรอ
มันกล่องเขียวมันจะมีแบบสำเร็จรูปมาแบบมีน้ำปรุงมาเลยมึงซื้ออยู่
อ๋อมีหลายแบบ
ท็อป
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่อู้มันน้ำมันเยอะเทวะเคี่ยวกันไหม แตกแล้วแตกแล้วเอาเลยเนาะ
อ่ะแล้วแต่มืออ่ะ ค่ะเทวุ้นเส้นเข้าไปค่ะ
ไม่ ไม่ต้องใส่น้ำ
อืมไม่ใส่
จริง
ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ยังวะ
เนี่ยเหรอแค่นี้เหรอ
อืม
เอากุ้งใส่ ข้างหน้า
อืมอุ้ยหอมอะไรอ่ะหอมจังเลยอ่ะ
หมกไว้ทำไมยังไม่ได้กินเลย
ปิดฝา
อ๋อหอมเดี๋ยวมึง
เอาเดี๋ยวค่อย
แค่นี้เหรอว้า
ว้าว
วสุดยอดมากเลยค่ะโคตรน่ากิน
โอ้โห
นะคะ เรากำลังจะทำกุ้ง กุ้งอะไรอ่ะ กุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งเต้น
กุ้งอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำกุ้งเต้น
หรอ
มึงคิดว่ามันทำกุ้งเต้นได้จริงปะวะ
กินไปเต้นไปเหรอ
เออคนเรากำลังผ่าตัวกุ้งเอาไปเผานะคะกินแบบแซ่บๆค่ะ
ทำไมมันเต็มแล้ว
อือหือ
โอ้โหมัน
โอ้โหมันนี่หยดย้อยเลยค่ะ
ก่อไฟอีกแล้ว นักย่าง
ไม่ได้ย่างแค่ก่อไฟเฉย
อ้าวเหรอแล้วใครย่าง
ให้ตามย่าง
อืม
เลิกย่างแล้ว มันจะไม่ได้ย่างมานาน
เขาจะเล่นน้ำกันแล้วนะคะสองคนแม่ลูกเขาค่ะ ไปลงไปเลย <laughs>
ยืนได้ยืนได้
ถึงกันกี่โมงคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราเริ่มออกมาแคมป์กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไร่ฟ้าเคียงธารที่อำเภอชะอม แก่งคอยสระบุรีค่ะ หรือตำบลสักอย่าง <laughs> ตำบลชะอมสักอย่างนะคะ ก็วันนี้เราออกจากโคราชตั้งแต่ช่วงเช้าเลยก็ประมาณ 7:30 ก็ไม่ได้แวะไหนเลยค่ะ ก็ตรงยิงยาวมาที่นี่เลยถึงก็ประมาณ 10 โมงก็กางเต็นท์เสร็จได้กินข้าวเที่ยงกันช่วงเที่ยงเรามี ปีกไก่ทอดกับ
โดนทำอะไร
อะไรล่ะกะเพราหมู แล้วก็บรรยากาศวันนี้ที่เรามามันจะเป็นแบบ feel แบบฝนจะตกครึ้มๆตั้งแต่เช้าแหละแต่มันก็ไม่ตกนะ มันก็เป็นแค่แบบเหมือน ฟ้าหลัวแต่แบบแสงมันก็ไม่ได้จัดขนาดนั้น แต่วันนี้แดดไม่ร้อนจ้า แล้วก็ช่วงเช้าก็จะแบบลมพัด อากาศที่เนี่ยดีมากเลย เพราะว่าต้นไม้เยอะ แล้วที่ที่เรามาช่วงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ ก็ยังได้พอลงได้พอได้ลงเล่นน้ำหน่อย วันนี้ที่เรามาก็มีคนเหมือนช่วงที่เรามาช่วงตอน 10 โมงที่เรามาถึงอ่ะ คนที่มาพร้อมเราประมาณแบบ 5-6 เต็นท์อ่ะ คนก็แบบเยอะอยู่นะ แต่แบบโซนที่เขาไปอ่ะก็จะลึก เหมือนแบบไร่อ่ะจะเป็นตอนลึกเข้าไป แล้วก็มีน้ำไหลผ่านบริเวณริมไร่ทั้งแบบทั้งแถบเลย ที่เขาจะนิยมเข้าไปกลางก็จะแบบด้านในหน่อย ของเราก็จะตั้งแต่ทางเข้าเลย เราก็เลือกมุมนี้ที่จะแบบปลีกวิเวกออกมาหน่อย ห่างจากคนหน่อย เพราะเราก็ยังแบบมีความกลัวโควิดอยู่จ้ะ <laughs> แต่เราก็อยากออกมาแคมป์จ้ะ เพราะเราอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็จะมีน้ำอุ่นน้ำร้อนที่แบบต้องปรับเองนะคะ แล้วก็โซนล้างจาน แต่ที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือถ้วยจานอะถ้าเราจะใช้ก็คือใช้ฟรีได้เลยนะ แล้วก็แบบเขามีบริการด้วย แต่ เรื่องความสะอาดก็เดี๋ยวดูแลกัน แต่เขาก็ดูแลดีนะ บริเวณครัวเขาจะมีโซนครัวมีเตาแก๊ส
เอามาคุยตรงนี้
แม่คุยอันนู้น ต้องเล่าอันนู้นก่อน
น้องมังกัดกด
แล้วก็มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ แล้วก็ มีกาน้ำร้อนให้ด้วย มีบริการเลยค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยต้องจัดการขยะเองด้วยนะ ที่นี่ต้องแบบ เอาขยะ ไม่มีที่ทิ้ง ก็คือว่าเราต้องมีเก็บถุงดำแล้วก็เก็บออกไปทิ้งข้างนอกนะคะ
อะดิ
สวัสดีตอนเย็นจ้าทุกคน วันนี้เรามีหมูย่างจ้า ก่อนหน้านี้เรากินกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า อิ่มมากจ้าแม่จ้า
ดูจากขุนแม่
ใช่ จะถามว่าแม่ท้องไหม ถ้าแม่ท้องแม่จะดีใจกว่านี้ เพราะแม่อ้วนเฉยๆเลย เย้
เออ แต่พามาที่หมูย่างของเรา อันนี้คือหมูย่างของเรานะคะ น่ากินมาก เหลือแต่ซากแล้ว กุ้งหายไปไหนก็ไม่รู้ สมาชิกของเราวันนี้มีใครบ้าง เย็น ไอ้อ้วน แล้วก็พี่พล เด้
หนึ่งใครได้ เยอะ
<coughs> สวัสดีค่ะ
เออนานกว่าเยอะ
ดึกแล้วนะคะ
เคยคิด
ตอนนี้เวลา 20:57 น.ค่ะ ตั้งวง
เลี้ยงก็ซื้อให้ทีหนึ่ง
<laughs> กินหมูและ
จบเลย ตัง
ใดๆ
และ
มาม่าต้ม
มาต้มมา
อันนี้คือมาม่าเลยค่ะ
มันสวยเลย
เชฟ
มาเกาหลี
มาม่าเลยนะ
เกาหลี
มาม่าเกาหลี แล้วคนนี้คะ
อยากกินน้ำ
คนนี้กินไหม
วันนี้ทำไมไม่หลับไม่นอน
กิน
ทำไมไม่หลับไม่นอนคะ
ทำแล้วนอนค่ะ
อาชนแก้วหน่อย
อ๋อ
ไม่มีแก้วค่ะ
เต็นปุ๊บหลับยาว
ไม่มีแก้ว
ไม่ลืมอ่ะ
กลางวันเลย
อร่อยไหมคะ
โดด
อร่อยไหมคะ
โดด
อร่อยไหม
พูดดีๆลูก
โดดค่ะ
คือจริงๆอะหิวข้าวนะดูท่าแล้วเนี่ย กินไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม
หิวใช่ไหมเนี่ย
กินแต่ขนมของเขา
อีแม่ไปไหนอีแม่
มันดีน้ำร้อนเลย
บรรยากาศตอนนี้คือดีมากเลยค่ะ แบบฝนตกปรอยๆ
เอ้ยมันละลาย
แล้วก็นี่สมาชิกของเราคืนนี้
อ๋อจะให้กูทำยังไงอ่ะ
เอาออกมานิดนึงไงไม่เนี่ยละลาย
โอ้โห ทะเลาะกันแล้ว
โต๊ะเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยถ้วย
อ๋อถ้วยที่อยู่ข้างหลัง
โต๊ะมันจะละลาย
เนี่ยกูคิดถึงอันนี้เลยอะ ฟ้ามีตามึง
เอาทำไม
จะเคลือบมันอ่ะแต่
บุญบาปเลยหรืออะไร
บุญบาปอะมึง
ทำไมล่ะกูเป็นบุญบาปเลย
ได้สามีดีอะ แต่ว่าทำกับข้าวแล้วหม้อไหม้ตลอดเลยอะ
มามามาใส่
กูคิดถึงฟ้ามีตา
ฟ้ามีตาเขาพูดถึงเรื่องมีสามีแล้วทำกับข้าวไม่ได้เหรอ
มาใส่ แม่ มาใส่น้ำเหรอ
เออ
บุญเบา
ง่วง บัว
โอ้โห ดูนี่สิ
ทำไมเวลาโดนแม่ดุต้องมองหน้าพ่อ
คือมาม่าเผ็ดอ่ะ
จะดูต่อไหมนะ
ค้นก่อนกูค้นก่อนกูฮอน
อยากรู้ว่าพ่อจะดุเพิ่มไหม
แค่ไหนเนี่ย
อิน
안 녕
พี่พลรู้อ่ะ
안녕
อันยองอัตโย
ไม่ใช่ 안녕 안녕하세요
โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ ดูท่าน่าจะเผ็ดอ่ะ
เห็นว่าไห่ตอนนี้
เออ
อ่ะกินสักคำ
ถึงวันกลับกันแล้วค่ะ เช้าวันนี้ฝนตกพรำพรำ แล้วก็เราเก็บเต็นท์ทันในตอนเช้า เต็นท์เราเลยไม่เปียก แต่ตอนนี้ทาร์ปเราก็เปียก แล้วก็ แต่แบบมันไม่เฉอะแฉะหรอก มันก็จะแบบ พอชุ่มชื่น ถ้าวันนี้ได้กางเต็นท์นอนต่อก็คือหลับสบาย แต่วันนี้เราต้องกลับมันก็เลยยากตรงว่าแบบเก็บของให้ทันฝนน่ะ ก็แบบตอนเต็นท์เราเก็บไปแล้วแหละ ก็ยังแบบพอฝนปล่อยๆ แบบปล่อยๆบางๆนะ ตอนนี้ก็แบบปล่อยหนา เราเริ่มเปียกแล้ว ก็เลยต้องมานั่งเช็ด เก็บทุกอย่าง โต๊ะครัวของเราเมื่อเช้าทำกับข้าวกิน เมื่อเช้ามีเมนูไม่รู้ได้ถ่ายไว้ไหมนะ เมื่อเช้ามีไข่คน อะ แล้วก็ กับ คอหมูย่างผัดกะเพราอย่างอร่อยเด้อเชฟตามเด้อทำให้กินเมื่อเช้านี่ แล้วก็ข้างในอ่ะวันนี้เขาคนอื่นอ่ะเขาคงแบบ หรือเขาคงคนแถวนี้แหละเขาก็แบบเก็บของเร็วมากอ่ะ แล้วแบบ แป๊บเดียวอ่ะเขากลับกันหมดแล้วอ่ะ <laughs> ก็เลยเหลือแค่เรากับแคมป์ข้างๆที่แบบสายหน่อย ที่นี่น่าจะเช็คเอาท์ออกตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้อาบน้ำเลยสภาพก็ยังเหมือนเดิมเมื่อคืน น่าจะแย่ๆหน่อย ป๊อปคอร์นเมื่อคืนเนี่ย ป้อมมาเอาป๊อปคอร์นไปอบ <laughs> มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เอาป๊อปคอร์นไปอบแล้วเอาถาดรองพลาสติกอะที่แบบเหมือนรองแบบกันกระเด็นอะไรเงี้ย เราก็เอาไปวางใช่ไหม แล้วคราวนี้แบบด้วยความที่เราแบบ เราก็ไม่รู้เราใช้ไม่เป็นมันละลายจ้า ถ้าใครเอาป๊อปคอร์นมาก็ต้องระวังนะจ๊ะ ใช้ไมโครเวฟอุปกรณ์เขานะจ๊ะ <laughs> ด้วยความที่เขามีบริการแหละ เรายิ่งเกรงใจอะเนาะ พอแบบ เราก็เลยแบบขอรับผิดชอบอันนั้นไป <laughs> แล้วก็แบบเดี๋ยววันนี้ เรามาดูการเก็บของแบบฝนๆกันก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายดอกเด้อคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ได้พอคร่าวๆ เพราะว่าเริ่มมากลางหลังจาก หยุดโควิดระลอกนี้อ่ะ ก็เลยแบบ จะดู
ไป
งงๆทุลักทุเลเหมือนเริ่มต้นใหม่ยังไงไม่รู้ <laughs> ยังไม่เหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนไม่เคยกางมาก่อน <laughs> มันดูทุลักทุเลจังเลยในรอบนี้ หวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปหน้า แล้วสถานการณ์ดีขึ้นเราจะพาไปเที่ยวไกลๆเลย เดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะแบบ เลาะๆอยู่สระบุรี
ตัวนะคะ
ประมาณนี้แหละแค่สระบุรีนี่แหละเพราะว่าช่วงเนี้ยร้อนใช่ไหมก็จะเลือกป้อมจะเลือกที่มีน้ำเพราะว่าตอนกลางวันจะได้พาอินลงเล่นน้ำด้วย ก็จะอยู่แถวสระบุรีนครนายกนี่แหละไม่ได้ไกลกว่านี้
เดี๋ยว
แล้วเจอกันค่ะ
แล้ว